อีกหนึ่งเมนูทำง่ายค่ะ แนะนำเลยค่ะ ทำง่ายด้วยอร่อยด้วยนะคะ หมูผัดพริกแกงถั่วค่ะ เข้าครัวกับป้าเล็กนะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่แนะนำค่ะ หมูผัดพริกแกงถั่วนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมูนะคะ ถั่วค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแกงค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ สำหรับหนึ่งจานค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ นำพริกแกงลงไปผัดให้พริกแกงของเราสุกแล้วก็หอมก่อนนะคะ ของป้าเล็กจะชอบใช้พริกแกงใต้นะคะ หอมมากๆค่ะ เราจะผัดพริกแกงของเราให้สุกแล้วก็หอมก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาเนื้อหมูใส่ลงไป พริกแกงก็หอมได้ที่แล้วนะคะ นำหมูลงไปใส่เลยค่ะ เร่งไฟขึ้นนะคะ ผัดหมูของเราให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ถั่วฝักยาวลงไป หมูสุกแล้วค่ะ ใส่ถั่วเลยนะคะ <coughs> เติมน้ำนิดนึงนะคะ เราจะให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ ผัดพริกแกงต้องมีน้ำขลุกขลิกค่ะ ใส่พริกกับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลากับซอสหอยอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าพริกแกงอาจจะเค็มแล้วก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะว่าของเรานะคะ ขาดใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาไม่มีนะคะ ชิมรสค่ะ อืม พอดีเป๊ะเลยค่ะ ถ้าใครกินผงนัวนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูผัดพริกแกงถั่วนะคะ เมนูง่ายๆ อีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยค่ะ เมนูนี้ก็อร่อยมากๆนะคะ รับรองว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ